สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel bikbenlee อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาในธีมที่แตกต่างไปจากเดิมนะฮะ วันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเด็กนอกบอกเล่า
เย้
อันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นช่องพิเศษที่ผมทำขึ้นมา จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือการไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ based on ประสบการณ์โดยตรงจากผมนะครับ แล้วก็วันนี้ครับมีพิธีกรที่มาคู่กับผมด้วย
ชื่อพลอยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ทราบพลอยนี่ไปเรียนอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ไปอเมริกาค่ะ ไปอยู่ที่นู่นที่จริงก็ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานที่นู่นด้วย
ประมาณกี่ปีแล้วที่ไป
ประมาณ5-6 ปีได้ค่ะ
คืออยู่มา6ปีเลย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ของผมไปเนี่ยผมอยู่มา3ปีนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมเนี่ย ไปเนี่ยประสบการณ์ของผมจะเป็นในช่วงปี 2013 ถึงปี 2016 นะครับของพลอยนี่ประมาณปีไหนพอจำได้ไหม
อือฮึ อุ้ย ถ้าบอกไปก็รู้อายุพลอยเลยนะเนี่ย คือพลอยไปตอนปี2009แล้วก็อยู่จนถึง2000จำไม่ได้2015
2009
16เนี้ยแล้วก็กลับมาใช่เออ
2016 เพราะว่าผมไปส่งคุณที่สนามบิน
เออ 2016แหละเออแล้วก็กลับมาไทย
<laughs> แล้วพลอยก็กลับมาก่อนผมประมาณ3เดือนแต่เขาไปอยู่6ปีใช้ชีวิตได้แบบเรียกว่าเต็มอิ่มคุ้มนะฮะ
อืม คุ้มบอกคุ้ม จนพ่อต้องโทรกลับมาบอกกลับมาได้แล้ว
ลองนึกภาพการไปอยู่ที่แบบไม่มีผู้ปกครองนะฮะทุกอย่างเกิดจากการตัดสินใจของมึงล้วนๆเลยผมใช้คำนี้ตัดสินใจพลาด
ใช่
นะครับก็พลาดที่มึงเอง
ใช่
โดนหลอกมึงก็โดนหลอกเองดังนั้นเนี่ยครับใครที่อยากจะไปอยู่หรือไปเรียนต่อนะครับคลิปนี้ อาจช่วยคุณได้ใน EP อันแรกของเรานะฮะ เราจะขอเริ่มต้นไปที่ของ จุดเริ่มต้นของการไปเรียนต่างประเทศการตัดสินใจว่าทำไมถึงไปการเลือกประเทศเมือง โรงเรียนหรือกระทั่งที่พักหรือว่าเป็นการเริ่มต้นของก้าวแรกเพราะการที่เราจะไปอยู่ประเทศไหนประเทศหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ไปปุ๊บไป1เดือนแล้วเราเบื่อ
อือหือ ใช่
เอ้ยเบื่อแล้วย้ายนะฮะเรียกว่าไปเนี่ยเราเหมือนว่าเราจะ
ไปอยู่ถาวร
ไปอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วกันหรือบางคนอยู่ถาวรก็ควรจะแพลนให้มันดีนะฮะขอเริ่มจากที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับว่าไปเรียนต่อต่างประเทศได้อย่างไร
ช่วงหนึ่งอืม พลอยที่จริงพลอย ไม่ได้อยากไปเรียนต่างประเทศนี่คือบอกก่อนนะคือว่าพ่อส่งไปเรียนต่างประเทศเออคือตอนนั้นประมาณอยู่มห้าแล้วคืออันนี้คือเหตุผลที่พ่อเล่าให้ฟังนะเหตุผลจริงๆพลอยก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรพ่อบอกว่าเห็นเราอะเครียดกับการแบบเอนทานมากๆแล้วช่วงนั้นรู้สึกเหมือนจะมีแบบว่าระบบการศึกษาที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนวิธีการสอบเดี๋ยวก็อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าพอยไปตอนที่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่อง O-NET A-NET ตอนนั้นเรื่องคะแนนสอบ
ใช่ ใช่เลยใช่เลยก็คือไปตอนนั้นคือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะมากก็เลยตัดสินใจว่าเออให้ไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็ตอนนั้นพอดีมีญาติอยู่ที่อเมริกาด้วยก็เลย ตัดสินใจง่ายหน่อยไปอยู่กับญาติอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะนี่จะเป็นมุมมองของผู้หญิงที่ไปใช่ไหมก็
อือฮึ
ที่บ้านอาจจะมีความเป็นห่วงมากกว่าผู้ชายแล้วกันอย่างของผมเนี่ย ผมไปอเมริกาตอนผมจบปริญญาตรีแล้วทำงานได้2ปีแล้วนะฮะ ก็อายุประมาณ 24 ย่าง 25 ผมไปเรียนปริญญาโท จุดเริ่มต้นของการอยากไปเรียนต่อต่างประเทศของผมจะไม่เหมือนของพลอย ของผมอยากไปเพราะว่า เราอยากเรียนรู้วิธีการอยู่ด้วยตัวเอง เอาตัวรอดด้วยตัวเองโดยที่ เราไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีพ่อแม่อยู่กับเราอะเราอยากรู้ว่าเราจะอยู่รอดไหม
อือฮึ
แล้วก็บวกกับภาษาอังกฤษผมอะตอนนั้นโคตรห่วยอะโคตรห่วยจริงๆ
พลอยก็ห่วย
เรียกว่าอะไรอะผมยัง grammar ไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่า ผมรู้ว่า he is she is I am เนี่ยแต่ผมไม่รู้รากศัพท์ว่ามาได้ไงทำไมการใช้ verb แม่งต้องเติม s หรือ es ทำไมต้องเติม
เออ
คือผมไม่รู้เลย
เป็นเดียวเหมือนกันเลย
ผมแบบผมจบตรีเนี่ยผมคิดว่าภาษาอังกฤษแม่งไม่ได้ใช้หรอกอยู่ประเทศไทยอ่ะพูดไทยก็พอแล้ว ก็เลยทิ้งไปตั้งแต่จบปริญญาตรีแล้วดังนั้นเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ผมอยากไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะเราอยากไปท้าทายตัวเองแหละ ทีนี้มาเรื่องของการตัดสินใจบ้าง ตอนนั้นโดนพ่อบังคับให้ไป แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าฉันอยากไปเนี่ย
อืม ไม่ได้ตัดสินใจ <laughs> คือไม่ได้ตัดสินใจเองเพราะว่าคือม.5 พ่อบอกว่าเออเดี๋ยวเรียนจบม.6 ก็ไปอยู่อเมริกาเลยนะคือพลอยเนี่ยจบมัธยมไม่ได้จบมัธยมแบบ โรงเรียนอินเตอร์หรือแบบโรงเรียนแบบ English program พลอยเรียนจบมปลายธรรมดาเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อก็ตัดสินใจส่งไปทำวีซ่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วไปเรียนต่อเลย
เรียกว่าไฟบังคับเลยมัดมือชก
ใช่ก็คือพ่อบอกว่าเออไปก็ไปแล้วตอนนั้นก็คือแบบเด็กม.6 อ่ะแล้วพ่อบอกว่าเออไปเรียนเมืองนอกนะมันก็แบบ ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เออไปก็ไป
ของผมต่างกับพลอยของพลอยเนี่ยพ่อเขาบังคับให้ไปใช่ไหม
อืมใช่
แต่ของผมเนี่ย ผมต้องไฟกับพ่อว่าผมจะไป ตอนนั้นรู้สึกว่าก็จะมีทะเลาะกับพ่อ <laughs> กับพ่อกับแม่ด้วย <laughs> เพราะ
พลอยก็มี
ว่า เพราะว่าหนึ่งเราก็จะออกจากงานสองเราก็จะไปปุ๊บปั๊บจะไปเลยตอนนั้นเหมือนกับธาตุไฟแตกแบบไม่สนใจแล้วกูจะไปเขาก็
อืม
plan แหละว่าอยากจะส่งให้ไปเรียนนะฮะแต่กฎของป๊าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าหนึ่งคุณต้องสอบ TOEFL ให้ผ่านก่อน
อืม
เพราะเขาซีเรียสกับคะแนน TOEFL มาก
อืม
เพราะเขามองว่าถ้าคุณไม่ได้ TOEFL คุณจะไปเรียนได้ไง ผมก็ปรึกษากับเพื่อนหลายคนนะฮะเขาก็บอกว่ามึงมาเรียนที่นี่เลย มันก็มีโรงเรียนภาษา มีอะไรเงี้ยคือคุณไปปรับพื้นฐานที่นู่นก็ได้ มันเร็วกว่าเว้ย
อืม
เราก็ต้องหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ เอาให้พ่อเขาเห็นว่า เนี่ย เราไปอ่ะ เราหาช่องทางต่างๆบาบานะ ทีนี้ พอแต่จะว่าจะไปเนี่ย
อืม
ก้าวแรกเลยที่ผมคิดว่ายากมากๆเลย คือเรา ของพลอยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอแล้วพลอยพ่อบังคับให้ไปอยู่แล้ว ของผมเนี่ย ต้องเลือกประเทศที่จะไป เลือกเมืองเนี่ยอันนี้ผมขอแชร์ฝั่งผมก่อนนะ
อืม อือฮึ
ของผมตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสับสนแหละแล้วก็มืดแปดด้านว่าจะยังไงเพราะปรึกษาพ่อแม่ก็
อืม
ไม่เคยไปเรียนเคยแต่ไปเที่ยวเขาก็จะแบบ
อือฮึ
ไปอังกฤษสิเนี่ยอังกฤษดีอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เพราะว่าฝั่งผมไม่เคยมีใครไปอเมริกาเลยผมเลือกประเทศโดยจากการที่ มันจะมีงานแฟร์ครับสังเกตดูได้ทุกปีมันจะมีงาน Study Abroad Study USA ก็จะไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวแทนของมหาลัยต่างๆเขาก็จะมาเปิดโต๊ะนั่งนั่งนั่งเราก็ไปคุยกับตัวแทนเขาครับนะครับคุยเขาจะแนะนำหลักสูตรวิธีวิชาเรียนต่างๆบาการไปใช้ชีวิตก็จะเป็นเหมือนโบชัว
อ่าอ่า อือฮึ อืม
ให้เราอะตัดสินใจนะครับผมก็ไปงานนี้ไปเยอะมากแล้วจุดหนึ่งที่ผมว่ามันช่วยได้ส่วนหนึ่งก็คือผมไปที่ สถาบันสอนภาษานะครับชื่อว่า AUA ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ป่ะตึกจามจุรีสแควร์นะฮะ ขึ้นไป
น่าจะมี
มันจะมีห้องหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับมี advisor เขาแนะนำเขาก็แนะนำผมเลยว่าวิธีที่เลือกง่ายที่สุดนะง่ายสุดเลยคือหนึ่งเราต้องเลือกก่อนว่าเรามีประเทศในใจไหมที่เราอยากไปเอาที่อยากไปก่อนสอง
อืมอืม
มีเมืองในฝันไหมว่าเมืองเนี้ยฉันอยากไปอยู่พอเราได้ประเทศเราได้เมืองเท่ากับว่ามันจากภาพใหญ่ใช่ไหมมันก็ย่อลงมา ย่อปุ๊บต่อมาเราก็ dig down ไปว่าในเมืองที่เราอยู่ มันมีโรงเรียนอะไร มหาลัยอะไรอยู่ตรงนั้นที่เราไปได้ถ้าในเมืองมันไม่มีอ่ะ รอบๆเมืองมันมีไหมรอบๆเมือง นึกภาพว่าเราจะลงมาอยู่ใจกลางกรุงเทพมันไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาลัยเลย ขยับออกไปปริมณฑลน่ะมันมีไหมอ่ะถ้ามันมี อ่ะเราก็ค่อยไปหาข้อมูลว่าโรงเรียนนั้นน่ะดียังไงมันเด่นด้านไหนมันมีคณะที่เราอยากจะไปเรียนเราสนใจไหมมันตอบโจทย์เราไหมบางคนไปเรียนภาษาก็หาแค่โรงเรียนภาษาไม่ต้องไป
อือฮึ ใช่
นั่งซีเรื่องคณะ
คือของพลอยอ่ะจะแตกต่างจากของพี่บิ๊กเพราะว่าของพลอยพ่อเป็นคนเลือกสถาบันการศึกษาให้คือตอนนั้นเรียนจบเนาะไม่มีไอเดียอะไรเลยเกี่ยวกับ การไปเรียนต่อต่างประเทศคือไม่เคยคิดที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเออตอนนั้นก็คิดแค่ว่าเออสอบเข้ามหาลัยใส่ชุดนิสิตนักศึกษาอะไรแล้วพอเราไปอยู่ที่นู่นใช่ไหม ป้าเป็นคนจัดการให้หมดเลยเพราะว่ามันจะมี community college ที่แถวแถวบ้านป้าเออซึ่งราคาค่าเทอมมันจะถูกกว่าไปเข้า 4 year university อ่ะถ้าเข้า 4 year university หมายความว่าอะไรก็คือพวกแบบ U ต่างๆก็คือเข้าเป็น freshman แล้วก็เรียนจบ4ปีไปเลยนะคือแพงมากแต่
อ่า อันนี้คือเราจะมาขยายให้ฟังว่าการเข้ามหาลัยที่นู่นอ่ะมันมีวิธี apply
ใช่
วิธีไหนได้บ้างนะฮะ
ใช่ แต่คือถ้าแต่ด้วยความที่แบบว่าเออเราก็อยากจะลด cost ในการแบบเรียนใช่ป่ะพ่อก็เลยเลือกให้ไปเรียนที่ community college ก่อน ซึ่งป้าเป็นคนจัดการให้หมดทุกอย่างเลย แต่ว่าพลอยอ่ะเป็นคนเลือกที่จะไปเรียนต่อ 4 year ทีหลังเองแบบเลือกมหาลัยเองแล้วก็เลือกว่าจะไปเมืองไหนเอง
ก็คือตัดสินใจใน part หลัง part แรกนี่ถือว่าสบายนะแบบ
ใช่ part แรกก็คือ
ทุกอย่างจัดการได้หมดแล้ว
ใช่เพราะว่าด้วยความที่พลอยอะสอบ TOEFL ได้คะแนนน้อยมากพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คือแบบ I'm fine thank you and you จริงๆอะแล้วแบบ orange orange จุ้ยอย่างเงี้ยก็เลยต้องไปโรงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษอย่างที่พี่บิ๊กบอกก่อนก็คือไปปรับพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนภาษาอังกฤษปูพื้นฐานว่าแบบ he she it tense ต่างๆ การเขียน paragraph อ่ะเขาประมาณนั้นอ่ะคือเราก็เริ่มฝึกจากตรงนั้นก่อนแล้วก็สอบ test ให้ผ่านเราก็เหมือนกับ shortcut อ่ะก็เลยจ่ายเงินเรียนที่นี่เพื่อที่เรียนให้ครบสูตรแล้วก็เข้าไปเรียนมหาลัย
อันนี้ก็เป็นการเลือกที่เรียนของพลอยนะในช่องทางกันมันจะมีคำถามเยอะแหละนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะพูดตามที่เราพูดหัวข้อไปก่อนนะฮะ
ใช่ อืม อือฮึ
เดี๋ยว point detail ย่อยเนี่ยถ้ามีใครมีคำถามคอมเมนต์ทิ้งไว้ฮะเดี๋ยวเราถ้าเราทำเป็น EP แยกได้ เราก็จะมาขยายให้ฟังนะฮะจริงๆ
ใช่
detail มันมีเยอะมากๆ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของที่พัก ที่พักเนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่ จะไปอยู่ยังไง มันก็จะมีที่พักหลายแบบนะ มีทั้งไปอยู่
ใช่
host
อืม
ไปอยู่ dorm
อืม
หรือไปอยู่เองนะก็มีหลายแบบ
ใช่
เดี๋ยวผมจะมาลง detail ให้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาคนที่เคยไปอยู่ dorm คนไปอยู่ host และคนที่ไปอยู่เอง มาแบ่งแชร์กันแล้วกันว่ามันดีเสียต่างกันยังไงนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ในเรื่องที่พักเนี่ยของผมเนี่ยตอนที่ผมไปอ่ะ ผมไม่มีญาติแบบพลอย แต่ผมมีเพื่อนนะครับ เพื่อนผมเขาไปเรียนอยู่นู่นก่อนล่วงหน้าแล้วผมก็ ง่ายๆครับโทรหาเพื่อนเลยนะฮะ จริงๆเพื่อนก็มีอิทธิพลหนึ่งกับการเลือกเมืองที่ผมไปเรียนนะ เพราะว่าอ่ะไอ้เพื่อนอยู่เมืองนี้เอ้ยมึงมาเมืองนี้เด็มาเดี๋ยวกูแนะนำให้ ซึ่งเมืองที่ผมไปก็คือเมืองซานฟรานซิสโกนะฮะรัฐแคลิฟอร์เนีย ไปถึงปุ๊บก็ไปอยู่กับเพื่อนที่พักแรกของผม นะครับ
อ๋อฮะ
สำหรับ EP นี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจุดเริ่มต้นของการไปเรียนต่างประเทศ ผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับ ผู้ฟัง
คือพลอยอยากจะให้คลิปอันเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่แบบอยากไปเรียนต่อประเทศหรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะพลอยก็อยากจะมาแชร์ในจุดนั้นแล้วก็อยากจะให้กำลังใจคนที่ฝึกเรียนภาษาอังกฤษอยู่คือพลอยอ่ะ เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแต่สุดท้ายเราต้องไปเรียนต่างประเทศ
ภาษาเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมัน
ไม่ต้องไปสนใจเลย
เว้นแต่ว่าคุณจะไปทำงาน ถ้าคุณไปทำงานเนี่ยภาษา
ใช่ สำคัญมาก
มันสำคัญมากในการไปนะ
ที่จริงไปเรียนมันก็สำคัญนะแต่ว่าถ้าไปอยู่ เดี๋ยวมันก็เป็นเอง
ภาษาเนี่ยที่มันติดตัวเราคือภาษามือ
ใช่
นะฮะ
ถูก
เราใช้ภาษามือได้ยังไงอ่ะเขาเข้าใจ
เดี๋ยวพลอยจะมาแชร์ในคลิปถัดไปนะคะว่าภาษามือมีประโยชน์ในการที่ทำให้เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือว่า make friend ต่างชาติยังไง
ก็ เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องภาษาแหละ ภาษาไม่ดีไปเรียนจะรอดไหม ไปอยู่จะรอดไหม ใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะพูดและสื่อสารกับเขาได้ แล้วไปเรียนเนี่ย เห็นเขาบอกไปเรียนกลับมาพูดปลอเลย กลับมาพูดได้เหมือนเจ้าของภาษาไหม
โอ
<laughs> อัน้เนี้ยก็มีส่วนนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ EP 2 นะฮะสำหรับวันนี้ ผมกับพลอย ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครที่สนใจและชอบคลิปอันนี้ของพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้กับช่อง Channel bikbenlee ด้วยนะครับ ฝากเอาไว้อีก 1 อัน ช่วงนี้นะผมบอกก่อนว่ามัน แต่งบ้านอะไร <laughs> ไม่ได้ลำบาก
ใช่
นะ
ฝนตกด้วย
แล้วก็ใช่แต่งหน้าก็ยังไม่ได้เลย เพราะว่าครีมหมดนะฮะไม่กล้าไปซื้อ
<laughs>
ก็เอาเป็นคลิปอันนี้ขั้นนะครับ คิดว่ามีประโยชน์แน่นอนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ